ครับก็ พี่อัปเดตเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ concern ก่อนนะครับว่า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะเรามีข่าวว่ากสทช.เนี่ย เลื่อนการ approve ให้ตัวผลการประมูลนะครับ
ครับ
ที่มันเกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมโทษทียี่สิบเก้ามิถุนายนนะครับออกไปไปเป็นวันที่หกกรกฎาคมนะครับก็ชัดเจนเมื่อเมื่อวานนี้คือวันอาทิตย์นะครับก็ออกไป
ครับ
approve เรียบร้อยนะครับว่า รับรองผลการประมูลเพราะฉะนั้นเรื่องของ cost saving เป็นไปตามธีมที่เรามองไว้นะครับอันนี้คือภาพรวมว่า overhang ตอนนี้ของกลุ่มสื่อสารเนี่ย มันไม่มีละที่จะรออยู่ข้างหน้าตัวที่จะกดเรื่องของราคาหุ้นเราคิดว่าจบ นะครับ มาที่ตัว Advance นะครับก็วันนี้จริงๆพี่ออก
ครับ
paper นะครับด้วยเหตุผลที่พี่ทำ earning preview นะครับ quarter สองนะครับแต่ก่อนที่จะไปลงไอ้ earning quarter สองเนี่ยพี่ให้เป็นธีมกับนักลงทุนชัดๆนะครับว่าทำไมเราต้องลงทุน Advance ตอนนี้นะครับพี่ใช้คำว่าตอนนี้เลยนะ อันที่หนึ่งนะครับถ้าเกิดว่านักลงทุนไปดูนะครับจริงๆกรุงศรีชอบชอบใช้ว่า Advance เนี่ยคือหุ้นปันผลและทุกครั้งที่มันจะมีการจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลนะครับหรือการจ่ายเงินปันผล ตอนปลายปีเนี่ยเท่าที่เราศึกษามาทุกครั้งนะครับ Advance เนี่ยราคาหุ้นไม่เคย underperform ตลาดเลย นะครับรอบนี้เนี่ยคือรอบไตรมาสสองแปลว่าเงินปันผลระหว่างกาลกำลังจะมาซึ่งปกติ
ครับ
เอ็กซ์ ดี ก็คือเดือนสิงหานั่นแปลว่าเราลงทุน Advance ตอนนี้ไม่ถึงหนึ่งเดือนนะครับเราจะได้เงินปันผลระหว่างกาลของ Advance ละนั่นคือข้อหนึ่งว่าทำไมต้องลง Advance ตอนนี้ ข้อสองนะครับเงินปันผลที่เรา expect นะครับในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยก็สูงด้วยเพราะว่าผลประกอบการน่าจะออกมาดีนะครับเรา expect ว่า Advance เนี่ยจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลหกบาทห้าสิบหกสตางค์นะครับซึ่งถ้าดูราคาปัจจุบันนะครับจะตีมาเป็น dividend yield ถือหุ้นหนึ่งเดือนนะครับพี่ย้ำอีกทีถือหุ้นหนึ่งเดือนนะครับจะได้ yield ประมาณสัก สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับโค้ชปู้กับนักลงทุนตีง่ายๆเลยว่าถ้าเกิดว่าคิดเป็นต่อปีเนี่ยแปลว่า Advance จะให้เงินปันผล สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงมากๆสำหรับหุ้นใหญ่ระดับ Advance นะครับอันนั้นคือข้อสองนะครับข้อสามนะครับ
ครับ
earning ที่เราทำ earning preview กับ Advance quarter สองเนี่ยเราบอกว่ามันดีมากๆนะครับและโอกาสที่เราจะต้องอัปเกรดตัว earning ของ Advance มีต่อ นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
โอ้โหน้อยมากนะครับที่เราพูดถึงว่าสถานการณ์เศรษฐกิจแย่แบบนี้นะครับแต่มันมีหุ้นไม่กี่ตัวหรอกที่ earning มันเป็นขาขึ้นแถม earning ขาขึ้นที่มันมี earning upgrade ด้วย นะครับหนึ่งในนั้นคือตัว Advance นะครับนั่นคือสารเหตุผลว่าทำไมเรา recommend ลูกค้าว่าณตรงนี้ Advance ดูน่าสนใจมากแม้ว่าตลาดเนี่ยมันจะดูผันผวนมากๆแบบนี้ นะครับ
ครับ
ไปดูเรื่องของ earning quarter สองนะครับว่าเราทำยังไงแล้วมันออกมามันดูดีขนาดไหนนะครับเราทำว่า earning quarter สอง Advance เนี่ยน่าจะออกมาประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับโต สาม สิบเปอร์เซ็นต์ year on year ฟังไม่ผิดนะครับโค้ชบู สามสิบเปอร์เซ็นต์ year on year
ครับผม
แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ quarter on quarter นะครับ
ครับ
ถามว่าไอ้ตัว หนึ่งหมื่นหนึ่ง ล้าน หนึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านโตแบบนี้มันแล้วมันดูตื่นเต้นด้วยสำหรับ absolute นะครับต้องบอกว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยเขาออกมา หนึ่งหมื่นห้าร้อย ล้านก็ถือว่าสูงมากแล้วนะเพราะว่ามันคือ record ตั้งแต่ที่ ADVANC เนี่ยเอ่อ report ไอ้ตัว quarter มาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เราไม่เห็นเลเวลนี้มาแบบโอ้โห สี่ห้าจะสิบปีแล้วมั้งที่ไม่เห็นเลเวลนี้นะครับ
ครับ
อ๋อไตรมาสสองมันกลายมาว่า earning ของไตรมาสสองเนี่ยมันมีโมเมนตัมจากไตรมาสหนึ่งอีกนะครับเพราะฉะนั้นต้องถือว่าไอ้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านเนี่ยแข็งแรงมากแล้วใครได้บ้างก็มาทั้ง revenue มาทั้ง cost revenue เนี่ยมาทั้งในแง่ของมือถือแล้วก็เน็ตบ้านนะครับโตทั้งในแง่ของ net add จำนวนลูกค้าก็เพิ่มขึ้นนะครับ อาร์ พี ยู ยังเป็นภาพ uplift อยู่ทั้งคู่นะครับพร้อมกับตัว cost เนี่ย cut ต่อนะคนผู้ ไอ้ตัว เอส จี แอนด์ เอ ที่เราเห็นว่า ADVANC เขา cut cut มาในช่วงสองปีเนี่ย
ครับ
cut ต่อในไตรไตรมาสสองปีนี้พร้อมกับธีมที่เรา push ตลอดว่าตอนนี้มันเป็น cycle ของ free cash flow ที่เป็นขาขึ้นนะครับดูยังไง free cash flow ขาขึ้นก็ earning มันเป็นขาขึ้นอยู่นะครับแต่เงินลงทุนเนี่ยมันหดตัวลงเรื่อยๆเพราะว่ามันผ่านการลงทุน ห้าจี มาแล้วนะครับพอมันเป็นภาพแบบนี้กระแสเงินสดที่มันสร้างในบริษัทเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเอาไปทำอะไรครับจ่ายเงินปันผลหรือไปใช้หนี้ ADVANC ก็เอามาใช้หนี้จริงๆในไตรมาสสองเนี่ยมีการใช้หนี้เพิ่มด้วยดอกเบี้ยเป็นขาลงด้วยเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยจ่ายในงบกำไรขาดทุนเนี่ยก็ลงต่ออีกทั้ง
ครับ
year on year แล้ว quarter on quarter นั่นคือภาพที่เป็นตัว drive to earning ในไตรมาสสองนะครับและถ้าเกิดว่าว่าไตรมาสสองเราถูกนะครับนั่นแปลว่า earning ของ ADVANC ในไตรในครึ่งปีแรกเนี่ยจะคิดเป็นประมาณสัก ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ full year forecast ของเรา ไตรเอ่อครึ่งปีหลังดีต่อนะเพราะว่ามันมี cost saving จากการประมูลนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
โอกาสที่เราจะปรับ earning ของ ADVANC ขึ้นอีก นะครับมีแม้ว่าเราไม่ปรับนะตอนนี้ earning ของ ADVANC ปี สองพันยี่สิบห้า นะเรา expect ว่าจะโตมา สิบเจ็ด แล้วก็โต เก้า ในปี สองพันยี่สิบหก นะครับหุ้นใหญ่ระดับ ADVANC โตระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ ไม่ง่ายนะ นะครับเพราะฉะนั้นต้องถือว่า
ใช่ครับ
earning growth cycle ยังเป็นแบบนั้นอยู่นะครับ dividend สูง นะครับราคาลงมาถือเป็นโอกาสซื้อครับโค้ชบู target ที่พี่ให้สำหรับไอ้ตัว ADVANC เนี่ยคือ สามร้อยห้าสิบ ครับ